ด้วยใครอยากเข้ากลุ่ม VIP นะคะลูกค้าจ๋ากด1ดัน1ขึ้นมาใครอยากเข้ากลุ่ม VIP ลูกค้ากด1ดัน1ขึ้นมานะคะเดี๋ยววันนี้1จะเปิดโปรให้ เป็นการเข้ากลุ่ม VIP ที่ ลูกค้าจะไม่เสียดายเงินเลย นะคะ บางคนไม่รู้จักหนึ่งนะคะหนึ่งขออนุญาตแนะนำตัวเองสัก2 นาทีในขณะที่รอธูปหมดหนึ่งคือแม่ค้าขายปี่เซียะนะคะหนึ่งเป็นแม่ค้าเครื่องรางเป็นแม่ค้าขายปี่เซียะปี่เซียะร้านหนึ่งเป็นของแท้ 100% ผ่านการทำพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วทุกชิ้น นะคะปี่เซียะร้านหนึ่งทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วทุกชิ้นเป็นของแท้แน่นอนสำหรับลูกค้าที่อยากเข้ากลุ่ม VIP คือในกลุ่ม VIP ของหนึ่งจะมีแนวทางวางให้ลูกค้าทุกหวยและทุกหุ้นวันนี้นะคะหวยลาวเกือบแตก3ตัว1ให้156มา056ให้156มา056ใช่พี่อำไพ ถ้าเห็นเลขแล้วโอ้โหเดี๋ยวก่อนตัวแรกก็ถูกใจแล้ว ขออนุญาตเขียนไว้ก่อน ขออนุญาตเขียนไว้ก่อน ลูกค้าฟังนะในกลุ่ม VIP นะคะหนึ่งจะวางแนวทางให้ลูกค้าทุกหวยและทุกหุ้นเลยในกลุ่ม VIP หนึ่งจะวางแนวทางให้ลูกค้าทุกหวยและทุกหุ้นเลยนะคะใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP นะคะคือลูกค้า CF สินค้าเข้าไปแล้วลูกค้าจะอยู่ในกลุ่มกี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วแต่ลูกค้าเลยวันนี้หนึ่งจะขอปล่อย3อย่างพอนะคะ อันนี้นะคะลูกค้าจ๋าธูปที่หนึ่งใช้จุดขอหวยขอพรให้กับลูกค้าคือธูปตัวนี้เลยค่ะธูปเป็นธูปปี่เซียะค่ะ1ชุดจะมี10ชิ้น1ชุดนะคะจะมี10ชิ้นนะคะ1ชิ้นนะคะลูกค้าเวลาที่ลูกค้าได้ไปปุ๊บอะ ได้ไปปุ๊บลูกค้าอยากได้เลขอะไรอยากได้เลขอะไรอยากได้ฮานอยอยากได้ลาวอยากได้รัฐบาลหยิบขึ้นมานะคะแล้วก็ขออธิษฐานขอแล้วจุดได้เลยอธิษฐานขอแล้วจุดได้เลยค่ะใครอยากได้ธูปนะคะ CF ธูปลูกค้าก็ได้เข้ากลุ่มนะคะ159 บาทจัดส่งฟรีค่ะธูป159 บาทจัดส่งฟรี CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดปังตลอดขอบคุณค่ะใครเคยบูชาธูปไปแล้วรีวิวขึ้นมาให้หนึ่งหน่อย ใครที่เคยบูชาธูปไปแล้วรีวิวขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยว่าธูปปังแค่ไหน ใครที่เคยบูชาธูปไปแล้วรีวิวขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยว่าปังแค่ไหนธูป159 บาทจัดส่งฟรีค่ะลูกค้าธูป159 บาทจัดส่งฟรีร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักไปนะคะ CF แล้วให้ทักไลน์ที่1ปักหมุด CF แล้วให้ทักไลน์ที่1ปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครทักไปนั่นคือมิจฉาชีพใครทักไปนั่นคือมิจฉาชีพธูปแม่ปังมากขอบคุณมากเลยค่ะลูกค้าขาหนึ่งบอกก่อนนะว่าธูปเนี่ย ร้านหนึ่งต่างจากแชร์ใครอยากเข้ากลุ่มกด9มาค่ะใครอยากเข้ากลุ่มกด9มาค่ะเข้ามาแล้ว1ขอคนละ1แชร์ใครที่อยากเข้ากลุ่มมาแล้วนะคะกด9มา1เปิดให้เข้ากลุ่มวันนี้และพักอีก1อาทิตย์นะ พัก1อาทิตย์นะคะ หนึ่งขอเช็คแป๊บหนึ่ง ซื้อลอตเตอรี่ไม่เคยถูกบูชาปีเสียไม่หนึ่งครั้งแรกตัวลอตเตอรี่เลยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะคุณหนึ่งอยากจะบอกว่าปังมากปังทุกวันตั้งแต่บูชาปีเสียมาขอบคุณค่ะสุดยอดเลยไม่เลยจะเฮงๆเลยทุกคนลูกค้าหนึ่งไม่รับอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวขอเคลียร์ประเด็นดราม่าด้วยเข้ามาแล้วฟังหนึ่งก่อน ลูกค้าหนึ่งขอสัก 1,000 แชร์ตอนนี้400กว่าแชร์คน 2,300 คนนะคะ1ขอคนละ1แชร์1ขอคนละ1แชร์ใครเข้ามาแล้วนะคะ1บอกก่อนว่าตัวเน้น1จะลงในกลุ่ม VIP 1อ่ะ ค่ะหวยฮานอย1จะมี2กลุ่มหวยฮานอย1จะมี2กลุ่มมี2กลุ่มมี2โพยฮานอย1จะมี2โพยโพยแรก1จะแจกฟรีหน้าเพจเป็นแนวทางแจกฟรีและมีลงทุกกลุ่มโพยที่2จะเป็นฮานอยเน้นๆแบบที่1ลงวันนี้นะคะนั่นคือฮานอยเน้นๆฮานอยเน้นๆนะคะจะลงในกลุ่มช่วงเย็นๆนะคะเนื่องจากว่าเวลาที่ลงแบบ ลงตอนกลางวันอะไรเงี้ยหรือว่า ตอนเช้าอะไรเงี้ยมันจะหลุด แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งให้ดู ลูกค้าที่อยากเข้ากลุ่มใครเข้ามาแล้วกด9ใครอยากเข้ากลุ่มเข้ามาแล้วกด9ฟังนะใครที่ไม่ทันวันนี้หนึ่งจะปิดรับสมาชิกประมาณลูกค้าเป็นอาทิตย์อะเป็นอาทิตย์นะเพราะว่ามันเยอะมากตอนนี้นะคะแล้วหนึ่งไม่ชอบประเด็นดราม่าไม่อยากมานั่งเคลียร์อะไรดราม่าแบบนี้ อันนี้คือฮานอยเน้นๆนะคะอันนี้ฮานอยเน้นๆหนึ่งจะลงแบบนี้นะคะแต่หนึ่งจะลงช่วงเย็นจะมีแค่นี้เลยลูกค้าจะไม่มีเยอะจะไม่มีหลายหางจะมีแค่นี้ นะคะ ฮานอยเน้นๆจะมีแค่นี้เนาะ ซึ่งตัวนี้จะลงเย็นๆนะคะลงเฉพาะในกลุ่ม V เท่านั้นฮานอยเน้นๆฟังนะฮานอยเน้นๆป๊าป๊าแชร์หน้าเฟซให้แม่3แชร์ ฮานอยเน้นๆเป็นไร
อะไรนะ
ฮานอยเน้นๆลงเฉพาะในกลุ่ม V เท่านั้นนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะลูกค้าแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งใครเข้ามาแล้วฟังก่อนเดี๋ยวอธิบายพร้อมกันรอบเดียวจบหนึ่งจะมีฮานอย2ชุดชุดแรกจะเป็นแจกฟรีหน้าเพจและลงทุกกลุ่มชุดที่2จะเป็นชุดฮานอยเน้นๆจะลงตอนเย็นนะคะจะลงตอนเย็นโอเคไหมฮานอยเน้นๆจะลงเฉพาะกลุ่ม VIP เพราะฉะนั้นไม่ต้องดราม่าว่าทำไมเลขหน้าเพจกับในกลุ่มไม่เหมือนกันลูกค้าขางั้นเขาจะเรียกว่ากลุ่ม VIP เหรอคะกลุ่ม VIP คือลูกค้าที่เขา CF ปีเสียแล้วเขาได้เข้ากลุ่มนั่นคือกลุ่ม VIP และกลุ่ม VIP 1 นะคะจะไม่มีการเก็บรายอาทิตย์รายเดือนรายปีคนที่อยากเข้ากลุ่มคือลูกค้า CF ปีเสียลูกค้า CF ปีเสียแล้วโอนเงินแล้วแจ้งสลิปชื่อที่อยู่รอแอดมินดึงเข้ากลุ่มในนั้นพอนะคะในกลุ่มมีหวยทุกหวยมีหุ้นทุกหุ้นในกลุ่มจะมีหวยทุกหวยมีหุ้นทุกหุ้นนะคะ สมาชิกไม่เข้าใจกดใช่เข้าไปแล้วอ่านกฎหน่อยนะคะ เข้าไปแล้วอ่านกฎหน่อยนะคะบนล่างจะลาก3ตัวแตกในกลุ่มแตกมาก วันนี้เล่นยี่กีมันมากวันนี้อยู่กลุ่มยี่กีทั้งวันเลยวันนี้ไม่ไปไหนเลยวันนี้แบบหมกอยู่กลุ่มยี่กีแบบมากๆลูกค้าฟังนะคนที่กลุ่มไหนที่มันจะมีกลุ่มหนึ่งชื่อว่ากลุ่มใหม่นะคะหนึ่งจะตั้งชื่อว่ากลุ่มใหม่ แป๊บนึงหนึ่งดูชื่อกลุ่มก่อน กลุ่มหนึ่งจะตั้งชื่อว่ากลุ่มใหม่น้ำหนึ่งกลุ่มนั้นวันนี้หนึ่งไม่ได้ลงตัวเน้นให้เพราะว่าคุยกันไม่หยุดหย่อนไม่หยุดไม่หย่อนไม่ฟังกฎไม่ฟังอะไรลูกค้าที่อยากเข้ากลุ่มฟังให้ดีก่อนเข้ากลุ่มลูกค้าเข้ากลุ่มไปแล้วไม่ต้องส่งสติกเกอร์ไม่ต้องพิมพ์ข้อความเข้าไปอ่านกฎในโน้ตห้ามส่งที่อยู่ห้ามส่งอะไรก็ช่างเข้าไปในกลุ่มลูกค้ารอเลขอย่างเดียวเพราะว่าที่หนึ่งไม่ให้เข้าไปในกลุ่มเพราะว่าอะไรรู้ไหมหนึ่งมีกลุ่มยี่กีค่ะหนึ่งมีกลุ่มยี่กีหนึ่งมีทุกกลุ่มมีทุกหวยมีทุกหุ้นเข้าไปในกลุ่มแล้วนะคะกลุ่มจะมีหวยให้ทุกหวยมีหุ้นให้ทุกหุ้นลูกค้าไม่ต้องทักซับไม่ต้องพิมพ์อะไรขึ้นมาที่หนึ่งให้พิมพ์ขึ้นมาไม่ใช่อะไรไม่ใช่ลูกค้าจะมองว่ากฎเยอะก็แล้วแต่ก็ไม่ต้องเข้าถ้ามองว่ามันเยอะมากก็ไม่ต้องเข้าเข้าไม่ได้รักษากฎไม่ได้ไม่ต้องเข้าที่หนึ่งไม่ให้คุยกันเยอะเพราะว่าบางคนนะคะเขาไม่สามารถมองเห็นเลขได้เพราะว่าลูกค้าคุยกันเนี่ยข้อความมันขึ้นมาเปิดมาเป็นพันเลยนะแล้วคนที่เขาจะดูเลขอ่ะเขาเข้าไปดูไม่ได้เข้าใจไหมรอบนี้หนึ่งเปิดให้เข้า VIP รอบสุดท้ายนะคะและหนึ่งจะพักการเข้ากลุ่มยาวๆเพราะว่าสมาชิกเยอะมากนะคะแล้วหนึ่งไม่ชอบการดราม่าเลขมีเข้ามีหลุดหนึ่งลงทุกวันแบบนี้ถ้าลูกเลขหลุดอะหนึ่งลง2ตัวไม่มีการหลุดไม่เคยหลุดเลยโอเคไหม ใช่จริงๆด่าในกลุ่มส่งโพยหวยในกลุ่มส่งสติกเกอร์นู่นนี่นั่น ไม่รับ ถ้ารู้ตัวว่าเข้าไปแล้ววุ่นวายไม่รับหนึ่งดีดออกทันทีในกลุ่มไม่มีหมดอายุนะคะลูกค้าเข้าแล้วอยู่ในกลุ่มได้ยาวๆทำผิดกฎหนึ่งลบทันทีทำผิดกฎโวยวายดราม่าหนึ่งลบทันทีโอเคไหมโอเคไหมกลุ่ม3วุ่นวายจริงกลุ่ม3กับกลุ่ม2คือที่สุดแล้วกลุ่ม4นะกลุ่ม4 VIP 4มาใหม่ไม่มีการวุ่นวาย VIP 4มาใหม่ไม่มีการวุ่นวายหนึ่งพูดเลยโคตรน่ารัก VIP 4 VIP 4กับ VIP 1 VIP 1 1ขอแบบ number one อะ VIP 1อะหนึ่งขอแบบตบมือรัวๆให้แบบนี้เลยอ่ะ ฟัง ฟังนะคะ คนที่อยากเข้ากลุ่มเปิดวันนี้วันเดียวนะคะ เปิดวันนี้วันเดียว คนที่อยากเข้ากลุ่ม เปิดวันนี้วันเดียวแล้วขอพักยาวๆ ใครอยากเข้ากลุ่มปักหมุดค่าส่งให้หน่อย ใครอยากเข้ากลุ่มหลังจากลูกค้า CF ปีเสีย CF แล้วโอนเงินแล้วแจ้งสลิปชื่อที่อยู่รอแอดมินดึงเข้ากลุ่ม ใครอยากเข้ากลุ่มในกลุ่มมีหวยทุกหวยมีหุ้นทุกหุ้นนะคะ มีหวยทุกหวยมีหุ้นทุกหุ้น มียี่กีมีทุกอย่างให้แต่ยี่กีจะเป็นกลุ่มแยกเดี๋ยวแอดมินเขาจะลงลิงก์ยี่กีให้นะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มหลังจากลูกค้า CF ปีเสีย1มี2รุ่น CF แล้วโอนเงินแล้วแจ้งสลิปชื่อที่อยู่รอแอดมินดึงเข้ากลุ่มนะคะ โอเคไหมไม่ทักซ้ำมี2รุ่นแบบนี้1ขออธิบายทีละรุ่น ค่าส่ง e-mail 50 บาท F กี่ชิ้นไม่มีบวกเพิ่ม V1 น่ารักสุดาชมกลุ่มเต็งบีจริงๆ คุณอาลี V1 น่ารักจริง V1 คือน่ารักที่สุด รุ่นนี้ที่หนึ่งถืออยู่นะคะ เป็นปีเสีย หินเป็นหินฮกลกซิ่วหินเป็นหินฮกลกซิ่วแต่หนึ่งขออนุญาตเรียกว่าหินถูกหวยหนึ่งขออนุญาตเรียกว่าหินถูกหวยเพราะลูกค้าบูชาไปแล้วถูกหวยบ่อยมาก รุ่นนี้คือหินถูกหวยเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยเล่นการพนันเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงเล่นหวยเล่นการพนัน ใครซื้อหวยไม่เคยถูกแทงหวยไม่เคยเข้านะคะ CF หินถูกหวย เขาอยู่ใน VIP 3 แต่ไม่เคยส่งอะไรเลยเราดูน่ารักมากลูกค้า <laughs> VIP 2 อ่านภาษาไทยไม่ออกจริง จริงใคร